อิหยัง ทำไม โอ้ย ขึ้นมาได้อยู่บ่ หือ นั่น นั่น รังแกกันแล้ว ทองแดง อย่าไปกัดน้อง ไผสิชนะบัดนี้ เอา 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 โอ้ย กวนกันได้ตลอดเวลาเนาะสูนี่ มา มา ขึ้นมานอนมา จั่งใดบัดนี้ ทองแดงชนะ